โอ้ Lucky SkyBlock Horror ตอนที่3นะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้วที่กูลองไปเช็คในตูแห่งความชิบหายนี่ที่มีแต่ความมืดและความมืดมนสรุปก็คือทำให้เครื่องกูค้างและหลุดไปเลย เอาไงคือกูจะไม่กลับเข้าไปแล้วจนกว่ากูจะทำอะไรสักอย่างอีกที แล้ววันนี้กูไม่ได้มาคนเดียวกูมากับ เอาล่ะพี่
ยาฮู
เรามากันสองคนนะสำหรับวันนี้ เพราะว่าไอ้โบ๊ทไอ้นุกกลับบ้านไม่สามารถถ่ายคลิปกับเราได้อีกตอน สำหรับกูแล้วนะ พี่เกมเป็นคนมือทองและมือฉมังสุดๆไปเลย พี่แกชอบการเปิดกาชาเป็นชีวิตจิตใจ และกูมั่นใจสูงมากเลยนะว่าการเปิด lucky block ครั้งนี้ พี่แกจะได้ของดี
Help I'm stuck ร้อยทั้งร้อยยังไงมันก็ออกมาของดี
โอ้แล้วเพลงก็จะออกมาเหรอวะพี่ บอกผมที โอ้ไม่ต้องห่วงพี่เราค่อนข้างรวยกันอยู่แล้วนะลองดูในกล่องดิพี่
เออ ว้าว
ส่วนสำหรับวันนี้กูนั้นมีเป้าหมายในการที่จะปลูกต้นไม้ แต่ปัญหาหลักก็คือดินกูหาย ซึ่งตอนนี้กูก็เลยเชิญมือทองมาในการล่าดินให้อะนะเอาล่ะพี่เกมคือตอนนี้ผมต้องการดินอย่างมหาศาลเลยนะ What the fuck พี่เกมมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ ว่าจะไม่ทำล่วงเหรอพี่
เฮ้ย พี่มั่นใจด้วยชีวิตพี่เลยอ่ะ
What the fuck ที่ผมไม่ได้คิดไปเองแน่ๆเลยพี่
เดี๋ยวพี่เสกดินให้เลย
แต่ประตูมันปิดตลอดเลยอะพี่วางบล็อกบนหัวพี่ พี่ โอ้โหคงต้องจัดการสร้างพื้นที่โดยรอบให้ปลอดภัยด้วย โอ้ย window ชิบหายอันนี้ก็จะเป็นบล็อกชั้นเลิศเลยนะพี่ในการที่จะอด โอ้
ฮ่าฮ่า
reflex วัยรุ่นจริงๆ ตอนนี้พี่ได้บล็อกมาสำหรับมหาศาลในการปูพื้นที่แบบเบิ่มๆเลยนะเนี่ยพี่
จริง
พี่
เอ้ย
something อะไรสักอย่างตัวสั่น
จะคอนว่าเราไหวปะ
แต่มันมีวิธีกำจัดมันง่ายๆอยู่นะพี่
ง่ายกว่าที่พี่คิดไว้เยอะเลย
โห shader นี้ทำให้ความสยดสยองเพิ่มขึ้นแบบ 100%เลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยบ๊อบอย่า
บอสมันแข็งแกร่งมากพี่อย่าไปโดนมันตีเด็ดขาด
จะทำไรวิลเลเจอร์ดูกูติ๊กตก
กูอยากให้มึงลองยาอยู่พอดีเลยเอาไป โอเค
โอ้ยเชิด
น่าจะมาเอ้ย เดี๋ยว ไงตรงนั้นมันมีแต่เชือกวะนะพี่ แล้วไอ้นี่คือ เอ้าไอสัตว์ มึงกลายเป็น pillager ตัวใหม่แล้วเนี่ย pillager คนเก่ากลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว
อุ้ย
ตอนนี้ผมต้องการให้พี่นั้นเสก emerald ขึ้นมา
จัดไปเลย
ไงดีวะเนี่ย
เออหน้าคุ้นๆนั่นเนี่ย
มึงอีก
โอ้ย
โอ้เกิดอะไรขึ้นพี่
เฮ้ย ตรงนู้นวชาคร อย่า
เฮ้ยอย่าตกนะพี่
เดี๋ยวมีเตียงไหมมีเตียงไหม
ไม่มีพี่ แต่กระโดดไปอีกฝั่งได้พี่หนีไปอีกฝั่งหนีไปอีกฝั่ง
โอ้ยมันเล็งพี่มันเล็ง พี่อยู่
มี something บอกว่ากำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้นมาอีกแล้วและ lucky bow อยู่ไหนวะเนี่ย God bow ไม่ใช่ lucky bow เอาไปอยู่ในนี้เลย ปลอดภัยไว้ก่อน ว้าวเรียบร้อย
โอ้
เฮ้ยโอ้โห มันต้องเป็นฉาก1 ใน 10อันดับฉากที่หวาดเสียวที่สุดใน Minecraft แน่เลย
โอ้ โอ้เฮลโน
เกิดอะไรขึ้นพี่
ตัวอะไรไม่รู้มาจะเอ๋พี่ตรงนี้
โอ้ยเอาไอ้เล็กนี่หว่าไอ้สัตว์จากคลิปที่แล้วไม่เอาอะลงไป What เอ้าแล้ว beacon ไม่ทำงาน โอ้ย speed ไปก่อนละกัน ไหนพลังมาดิ ไหนอะแม่งโคตรขี้โม้เลยนี่หว่า
นั่นดิ
โอ๊ย แม่งปรับให้เป็นมือเลยโอ้
หมด เออเออ
โอ้
เออเออตก
พี่อย่าตกนะพี่หนีขึ้นไปข้างบนพี่
พี่มืดพี่บอกไม่เห็นอะไร
โอ้ยกูได้เอามอสมันออกแน่ๆคลิปหน้าเชื่อกูเถอะ โอ้ย เพชรอีกแล้วเหรอไม่อยากได้เพชรแล้วอะอยากได้มาล่อมากกว่า อะผมรู้สึกว่าพี่เมื่อกี้อาจจะตาฝาดก็ได้นะพี่เมื่อกี้มันไม่ใช่เพชรอะ โอ้โห
โอ้โห ไม่เป็นไรพี่ขุดต่อ
ว้าเมื่อไหร่มันจะเช้าวะเนี่ย ถ้าอยากจะ โอ
อ้าว้ จะขอเอ้า
ย
ฮ่าฮ่า I'm back อ่า
ที่กว่าเลสโตได้โคตรหวาดเสียวเลยเฮีย
โอเค
พี่ได้ยินไหม
อยู่กันเต็มเลย
ล่าสุดมีตัวแบบมีมารยาทยืนตรงด้วยนะ โอ้ยหูกูไอ้มันข้ามมาฝั่งนี้เหรอ ไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวผมจะ
มานี่มานี่
ฟังก่อน
มึงลงไป
นี่อย่าบอกนะเราสูญเสียทุกอย่างเลยอะพี่
พี่ยังมีชาคอนอยู่
โอ้ยช้าสักที finally
เอ็มมาลอนเฮ้ย
เย้ยพี่ใส่เดียวมาพี่พี่สู้ไหวพี่สู้ไหวเชื่อพี่อ้าวพี่ไม่มี
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวพี่จะตายแล้ว
ดาบ บอ โอ้
เอ้ย
กูไปแหละเฮีย
โอ้โห
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ยเฮียอ้าวชิบหายกูตกใจเกิน
พี่จะไม่ยอม
โอ้ยโอ้ยไอ้แบทพี่คิดว่าการกดปุ่มรอบนี้พี่จะได้อะไร โอ้
ฮ่าฮ่า
ลัคกี้บอกอยู่ตรงไหนวะพี่
ตรงนี้ไง บนหัวชาคอน
ฮะ
เนี่ยตรงพี่อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคโอ้ด้า
What the fuck
โอ้ย โอ้ยโอ้
ชาคอน
ย
พี่ไปอัญเชิญมโหฬกา
พี่รอมันไว้พี่ผมจะใช้ธนูฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละย้ายมันไปโซนนั้นพี่มาทางนี้พี่
โอเคโอเคโอเค
มาก็
เออเออ
พี่รอมันไว้พี่
อุ้ยไอ้ตรงนี้เหมือนจะปลอดภัยแต่เหมือนจะแค่เหมือนจะอย่างเดียว
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว ไม่มา กูต้องจุก ธนูกู หมากู มาเอ้ยยา โอ้
โอ้ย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 
ว้าวว้าวตายแล้วพี่
โอ้ยโอ้ย
อย่านะอย่านะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันเกิดแต่ก่อนตรงนี้
มึงไหวเลยสัตว์ไม่ไหวเลยอย่า ผมต้องเสียทุกอย่างพี่ผมไม่มีอะไรแล้วในชีวิต
เออบอกโหลกา
หมาสามตัวที่ผมอยู่มาตายหมดแล้ว ผมสูญเสียธนูด้วยพี่ธนูที่ดีที่สุดในชีวิต
What the
โอ้โหกล่องระเบิดโอ้
โอ้
เงเอาทุกอย่างไปจากกูหมดเลย
ไป เอาใหม่
การเริ่มต้นใหม่อีกแล้วดีไม่เอา crafting table กูไปด้วยขยายพื้นที่
อุ้ย
ขยายพื้นที่อีก
ดาบ
ขยายแล้วขยายอีก
ฮีโร่ซอส
สิ่งที่ขยายมามันจะหายไปแล้ว
อ๋อ โอ้
โอ้พี่หลบตรงนั้นไม่พอไม่รอด โอ้ไงมันเริ่มเกิดเหตุการณ์ลำบาก
เออ
อ่ะโอ้ใช่พลังติดตัวยังอยู่กับ
โอ้
โอ
จากคนอย่าเพิ่งเอาออกจากคนอย่าเพิ่งเอาออก
้ พี่ผมต้อง ล่อมันต้องล่อมันลงมาข้างล่างให้ได้โอ้นี่ไง
มันยิงอะไรไม่รู้มันยิงค้างคาวอยู่ เฮ้ย
อ่ะแล้วพอกูยิงมันสนใจกูแล้ว เย่ไม่ได้เลยกูจะทำแบบหล่อๆเลยผมมี golden apple มึงโดนกูแน่มาดิดูสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้พี่
อะไรกัน
อด
อะ
เรียบร้อย กูแตก
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ ยา
เออ
ยังรออยู่
หล่อสุดๆไปเลยค่ะพี่จาคอน
แค่นี้ก็ มัดใจสาวได้ละแต่ดันมัดใจผู้ชายได้แทนโอ้ชิบหายผมน่าจะไม่รอดอยู่ดีป่ะพี่ป่าที่เหลือด้วยพี่
โอ้ เออเออ
แล้วกูเกิดตรงนี้เลย อ๊อด
โอ้
อย่าบอกนะมันเป็นโรคติดต่อพี่เหี้ยแล้วทำไมหลังๆได้ Wither วะทั้งที่ตอน2คลิปก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววเลยแล้วคลิปนี้เป็นเหี้ยได้2รอบติดเลยวะเนี่ย
พี่อาจจะโชคดีเกินไปก็ได้
โอ้โห
โอ้โห
พี่คิดว่าวันนี้เราจะเจอดินไหมวะพี่ เสียงอะไรวะ
โอ้ยเฮีย
ไอ้ดำมันโผล่มาแค่จักรจีพี่แล้วก็หายไป เดี๋ยวกูทำไมกูตกลงไม่เจ็บ
เก็บบล็อกไม่ได้
ตก2รอบแต่ไม่เจ็บกูเจ็บ
อือหือ
แล้วเป็นหาอะไรเกิดกันอยู่แค่2ตัวมึงวะเนี่ย
ตัวที่น่ารำคาญซะด้วย
วะ
โอ้
โอ้ค้าง
โอ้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 
โอ้ค้างโอ้
โอ้
ผีเมื่อกี้มันโคตรโรคจิตเลยพี่แม่งไล่ฆ่าหมาเด้ โอ้พี่ได้กลับลงไปอีกรอบแล้วล่ะพี่ โอ้ กูมองไม่เห็นหาแล้วเนี่ยมืดชิบหายเลยโอ้ยบล็อกนี้ก็มีแต่โอ้ย Ender Chest ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้หรอ speed ไม่ drop เหมือนเดิมหาแม่งหลอกดาวนี่วะเสียงแล้ววะแม่งยอมไหมครับพี่ นี่ lucky sword กูเหรอ ไม่เห็น drop หาอะไรให้กูเลยได้เลย เพิ่มความโชคดีให้กับ lucky sword ด้วยสิ่งนี้ lucky 100% โอ้ยนี่ไงแล้ว lucky จริงไงล่ะพี่มึงโดนกูเซ็ตหย่อสุด
ฮะ
เดี๋ยว ทำไมมันแดงวะพี่
นั่นดิ
อ๋อเนี่ยตอนมันเลดชิบหายแล้วพี่เราต้องไปฆ่ามัน
ฮะ มันคืออะไรมันอะไร
มันแดงแล้วพี่มันแดงแล้ว
ยังติด อันนี้อยู่เลย อือ
มันบ้าเกมแล้วพี่มันบ้าเกมแล้ว
อือ อือ
แล้วกูแหลกชิบหายเลยแหละ
ยังพี่มีแต่หมัด พี่มีแต่หมัด อุ้ย
เดี๋ยวนะพี่ได้อะไรมาเนี่ยโอ้ โอ้
อ่ะ
โอ้
อ้าว อ้าว
โอ๊ย
โอ้
ขยันถอดปลั๊กไฟกันชิบหาย
โยนเหรียญเลย
โอ้ย
โอ้ย อือหือ
ก็รู้แล้วว่าตอนโดนมันเป็นยังไง20 วินาทีดี20 วินาทีที่พี่มองไม่เห็นหาอะไรเลยเหรอ
ใช่ โอ้ย
ทำไมทีนี้ผมเห็นวะพี่ โอ้โหกูเพิ่งฆ่ามึงก็เกิดไอ้เหี้ย
สลาม ยักษ์
สลามคิง
ลิโมลู
เช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นคือสักที แม่งยังอยู่อีกเนี่ย
เออ
<laughs> ดูอะไรดีดิพี่
อะไรวะน่ะ
อัญเชิญเทพเจ้าแล้วเราก็มีชูเกอร์ด้วยพี่
โอ้ อะ
จิบหายละ อด
เออเออ
อด
อืม
สัมผัสได้ นี่ไงเชี่ยออร่ากูมันแข็งจริงไปกันบ้างพี่
กำลังอิ่มกำลังอ้วนเลยตอนนี้
นี่ไง hero potion จุดสูงสุดของความแข็งแกร่งถ้าพี่ดื่มมันเข้าไป ไหนดูซี let me see
โอ้
ฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้นพี่ อ๋อ เชี่ยเมื่อกี้ผมฝันร้ายผมอยู่ในห้องมืดๆ
อ่า วิ่งแล้ว skeleton อู้ trader
โอ้ยวานแล้วเราอาจจะได้ดินก็ได้นะพี่
ไม่มี
โถ่เอ้ยนี่กูต้องมาสุ่ม lucky ในการอันนี้อีกก่อนเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆ
วิ่งแล้ว
โอ้โหบล็อกที่กูเพิ่งปูเมื่อกี้โอ้โห ว้ายกูลืม
อ่ะเฮ้ย
โอ้ โอ้มันลุมยิงผมแล้วพี่ทำไมมันลำบากจังวะเฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เอ้า
อ๋อ
กูยังขุดไม่เสร็จเลยเอ้าแล้วกูขุดไม่ได้เลยทีนี้
อืมอ่ะ
My God yeah เอากูออกไปมี
เยอะ
lucky sword มี
เอ้ย
โอ้ โอ้ยเสียง creeper ชาจับแก่โอ้ Not bad best friend forever เพื่อนกันตลอดไปมึงก็น่าจะรู้ว่าการที่มึงพูดอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันไม่มีคำว่าตลอดไปหรอกนะไอ้สัตว์โอ้ยใครไอ้นี่ตัวอะไร โอ้ย The Wood yes sir
เชียโคตรที่
อ๋อ ทำไมจู่ๆฝนตกวะพี่ฮะแมวถูกฆ่าโดย Hero Village Hero Village มันสามารถขยี้เราได้ด้วยเนี่ยพี่
Hero Village เวอร์ชัน Turn to Dark Side อ่ะ
โอ้โอ้โอ้ขึ้นไปไม่ได้แล้วกูต้องสูญเสียเพชร11เม็ดเลยเหรอวะเนี่ยเอา
อ่ะ จะคอโดไป
พี่โยนทะลุตัวผมแม่งตกไปแล้วโอ้ยังอยู่ยังอยู่
ไม่
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โห
โอ้ เกิดข้างล่าง
เย้ยเกิดอะไรขึ้นข้างล่างพี่ รู้แล้วแล้วก็โอ้ my god นี่มันสุดยอดธนูนี่วะธนูที่สามารถทำลายล้างแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้
อ่า
โอ้โห ได้ลองธนูพอดีเลย เล่นตายฮ่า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 โอ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่เด็ก
เล่นในหานี่แล้วสูญเสียสุขภาพจิตอย่างช้าๆอ๋อเดี๋ยวนะ
อ่ะโอเค มันก็จะค่อยๆ อ๋อ hell no
โอ้ยระเบิดมาไม่ถึงผม แมว อ๋อ
อืม
ไม่สุไม่เสียงเลย อ๋อ
โอ้โอ้ฮะ
ฮะ โอ้ชิบหาย
อะไรอะไรเอ้ามาโหระกา
โอ้ เสียเส้นเสียสติไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ย
โอเค
โอ้ย
โอ้ โอ้ no no comment no comment ครับ
คุณลักกี้บอลเดี๋ยวนี้พี่เอาให้ได้ระเบิดเลย
เออโอ้โอ้มันก็ตีพี่เหมือนกันวะ
เฮ้ยนี่ไงลักกี้บ็อก
มาดิมาดิ ขอระเบิดขอโอ้
I'm so bye เออ L B
ทุกคนข้างหลัง
หลังไหนพี่ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วก็
เออ
อ่ะ
โอ้โอ้
ฆ่าตัวตายเลย
โอ้ย โอ้ยถังน้ำ
อุ้ย
ปัด พี่ผ่ามันจะโมโหพี่รีบฆ่ารีบฆ่า
อ่ะพี่มีเบ็ดพี่มีเบ็ด
ลาวลงไปพี่ลาวลงไป
ลงมา เออ
วะ
อ้าว
แม่งโดนเผาตายกูแค่อยากได้ดินมันยากอะไรตรงไหนวะมันต้องเป็นของดีแน่ๆโอ
อู้
้
เหมือนอยู่ในคุกสุดไปเลย
โอ้
โอ้
โอ้อะไรมันจะวางได้พอดีขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้
โอ้ชิบหายละกูขออัญเชิญสมบัติเทวะ Unlucky Potion
อุ้ย
พี่แกก็ลงไปแบบเจอพบกับสิ่งมหัศจรรย์ละ
<laughs> พี่เกือบโดนเสพบรรยาอ้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Hello, how are you? I am under the water.
โอ้
Please help.
no มีเพชรอยู่12เอ้ย20เมตร
เฮ้
เมตร20 มิตร20 มิตร
เมตร20 เมตร
ไหนดูเซตอนนี้มี lucky block ให้เปิด ไม่
อะไรอะไรกันอะไรกันชาคอน
ไม่แถมกล่องฟรีกูยกได้กูลืม yes yes
เย้
เอาไปเก็บไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ อ่ะกูโยน sharpness 5ทิ้ง โอ้มันมีคันโยกอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอพี่
เอาเลยชาคอน พี่ยืนรับสิ่งนั้นละ
อย่านะพี่ อย่านะพี่โอ้ชิบหายละ โอ้
โอ้
โอ้ยเหลือเชื่อเลยว่ะโอ้
โอ้
โอ้ย พี่อะไรข้างล่างนั่นไหมพี่
หนอ
แล้วทำไมเลือดกูเยอะจังวะเนี่ยตายหาแล้วหมาเต็มเลยหมากูทั้งนั้นเลยด้วยไอ้เหี้ยแล้วเลือดกูแม่งมี2แถบแล้ว โม ไงหมามาตามกูอีกเลยเนี่ย
โอ้ มาชาคอน
โอ้ยอย่านะอย่าตามกูมา โอ้กูแตกสินะแต่เลือดกูเยอะไม่กลัว โอ้โหหลอกกูเกือบหมดหลอดพี่คิดว่าเราควรจะจบคลิปได้หรือยังวะพี่
เฮ้ยยังไม่เจอดินเลย
ปัญหาคือการที่ไปเจอเนี่ยนะพี่ฮัลโหลบ๊อบ
โลโบ Let's go
มืด แบบไม่มีอะไรกัน เดี๋ยวนะ มันยังไม่ตายพี่ แล้วมันก็เตรียมตัวข้างแล้วเรียบร้อย
What the fuck อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ อะตายให้มันจบแค่รุ่นเราโอ้โหไอสัตว์
อ่า
มาก่อน เลเวล ชิบหายละ ฮะเลือกกูเยอะมากพอแม่งมีหลอดที่3งอกมาแล้วพี่ผมกำลังเติบโตผมเห็นโลกใบนี้มีแต่ภาพขาวดำแล้วพี่เพิ่มหลอดเลือดไปอีกแข็งแกร่งอีกแข็งแกร่งแม่งกูมี3หลอดแล้วกูเป็นบอสแมปแล้ว
ชิบหายจริง
โคตรรวยหาบล็อกไม่ได้เอาบล็อกเพชรมาใช้แทน เชี่ยอะไรอะ What the fuck Deep Strider level 100นี่มันเช้าของวันที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
โอ้เก่ง
ไอหานั่นกำลังวิ่งหนีพี่ไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป
หายตัว
โอ้อะไรก็ไม่รู้โอ้ยฮิโรโอ โอ้ย
โอ้
เชี่ยกูรับ damage slime ได้เหลือเชื่อจริงๆ
ลิมูรุ
โอ้โหแล้วกูยืนรับเลย แข็งแกร่งสุดๆ
จะเขาไม่บอกพี่เลย
โอ้แล้วผมยืนรับแบบพระเอกไม่รู้สึกเจ็บเลยอ่ะไม่คันเลยด้วยเลือดหายไปแค่2หลอดเท่านั้น ลิฟต์น้ำอเนกประสงค์
อะจากอนฟอร์ดวอลเกอร์ฟอร์ดวอลเกอร์
โอ้
ฟอร์ดวอลเกอร์
เอาดีนะไม่ล่วงเฉย โอ้ ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกเลยผมมีกันไฟกันระเบิดแล้วก็ protection
โอ้ ส่วนพี่ไม่มีอะไรเลย
ไหนๆก็ได้ไหนละผมอยากลองความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผมแดกยาแดก
เฮ้ย
golden apple โอ้โห let's go
ไปเลย
ฮ่อฮ่อโอ้ เดี๋ยวพลังสุดแข็งแกร่งของเรา โกรธเหรอมึงโกรธเหรอเรียบร้อยหลับเลยเอาล่ะแล้วก็นี่ก็เอาล่ะแล้วก็เอาล่ะแล้วก็คือทั้งหมดของคลิปนี้เว้ยซึ่งเป้าหมายของการหาดินของกูก็ยังไม่สำเร็จนะสำหรับรอบนี้แต่อย่างน้อยรอบนี้ก็ทำให้กูแข็งแกร่งเหนือสิ่งอื่นใดเป็นดังผู้ทำลายล้างและจะไม่มีใครหยุดกูได้ใช่ไหมพี่
เจอแล้วเจอก่อน
แล้วเจอกันเว้ย และนี่คือดาบ Lucky Block 100%
โอ้ยไหนมาลองซิ อู้
โอ๊ต